ค่ะตรงนี้อยู่ตรงท้ายของแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ หลักเขตก็อยู่ที่เสาไฟนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะอยู่ติดกับแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายแล้วก็ข้างหลังก็เป็นวิวเขาเลยนะ สวยมากเลยนะคะ แปลงนี้จะทำเป็นร้านกาแฟชิคๆนะคะ เป็นกาแฟวัยเกษียณนะคะ มี เอ่อเป็น ร้านกาแฟที่เป็นธรรมชาติสอนกิจกรรมวาดเขียนปูนปั้นอย่างนี้นะคะ พี่เขาเป็นช่างศิลป์นะคะ ค่ะ แปลงนี้ค่ะที่อู้จะบอกขายนะ แปลงนี้คือถมขึ้นมา เอ่อ แปดสิบเซนนะคะ แปลงนี้ถมขึ้นมาแปดสิบเซนอยู่ระดับนี้ ถ้าลูกค้าได้ที่ดินแปลงนี้มาก็คือถมแปดสิบเซนนะคะ เนี่ยค่ะ เขตนี้นะคะก็คือจะอยู่ยาวไปถึงเสาไฟฟ้าต้นนู้นนะคะ หนึ่งไร่สองงานนะคะ กว้างๆเลยนะ ทำเป็นบ้านพักวัยเกษียณรีสอร์ท ได้เลยนะคะ เป็นรีสอร์ทสองชั้นวิวเขาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินหน้ากว้างมากเลยนะคะ ประปาพร้อมนะคะ ประปาพร้อมใช้เลย เนี่ยค่ะ ระดับ แล้วก็ตรงนี้มีทั้งหมดหกล็อกนะ ก็คือ หลังเนี้ย เป็นล็อกสุดท้ายค่ะ ติดเขาเลย สวยมากๆนะทำเลนี้ เจ้าของตัดใจขายนะ ถ้าช้าก็จะไม่ขายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น แนว จนสุดเขต ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นห้องเก็บของ ของเพื่อนบ้านแปลงนี้ เนี่ยค่ะ หลักเขตของที่ดิน ยาวไปตามต้นไผ่ นู่นเลยนะคะ อันนี้มาตอนเที่ยงวันนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ นี่ค่ะ เป็นแปลง สวยมากเนาะ สองจุดสี่ ล้านนะคะ เจ้าของขายพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ ตัดสินใจเลยนะคะ ข้างหน้าก็ เป็นเพื่อนบ้านที่ซื้อไปแล้วก็ปลูกเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านเพื่อนบ้านวัยเกษียณนะคะ ผู้สูงอายุอยู่นะคะ ก็ล้อมกำแพงเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ห่างจากโรงพยาบาลนครนายกเพียงสามนาทีนะคะ เนี่ยเคอรี่มาส่งของเลยนะ เห็นไหม นี่ค่ะ อยู่ในเมือง ให้ดูวิวเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะให้กับรถนะคะแต่ว่า พี่เขาก็ปลูกต้นไม้ให้เพื่อความสวยงามนะ นี่ค่ะอยู่ในเมืองนะมีเคอรี่มาส่งนะคะนี่ สวยมากๆเลยนะแปลงนี้อูแนะนำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนสาธารณะตรงนี้เกือบสิบเมตรนะคะ มีไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น บ้านครูไก่นะคะเป็นบ้านสวนครูไก่สวยๆเลย เนี่ยค่ะ เราอาจจะถมเฉพาะตรงที่เราจะสร้างบ้านก็ได้นะคะหรือจะขุดบ่อสวยๆก็จะได้ดินขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนบ้านหลังนี้เห็นไหม ที่ดินก็จะเท่าๆกันเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งไร่สองงานก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ หลักเขตอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ แปลงนี้นะ ไปถึง เสาไฟฟ้านั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเว้นว่างกับบ้านหลังนั้นมาก็จะเป็นที่ดินของเราแปลงนี้ค่ะ แปลงที่สองจากท้ายนะคะแล้วก็เห็นภูเขาชัดๆแบบนี้เลย ติดต่อด่วนเจอแม่อุ๊ที่แปลงที่ดินนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด ค่ะ มาเป็นเพื่อนบ้าน สวนวิวเขานครนายกด้วยกันนะคะ